คุณปัดคะ
ครับคุณพึ่งนภาครับหลังจากที่สารเร่งลำไยระเบิดในพื้นที่ตำบลแม่แวนอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่นะครับชาวบ้านในพื้นที่เองก็มีความต้องการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเร่งลงพื้นที่เพื่อประชาสัมพันธ์ให้กับชาวบ้านและเกษตรกรรวมถึงร้านค้าครับเกี่ยวกับการใช้สารเคมีดังกล่าวเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นอีกครับขณะเดียวกันครับทางตำรวจเองก็แจ้งข้อกล่าวหา เจ้าของสวนไปแล้วสามข้อหาครับ บริเวณจุดเกิดเหตุสารเร่งดอกลำไยระเบิดในหมู่บ้านชัยงามตำบลแม่แวนอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่นะครับยังคงถูกปิดกั้นพื้นที่เพื่อป้องกันหลักฐานวัตถุสูญหายเพื่อรอการผ่าผลการพิสูจน์หลักฐานของตำรวจ ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้มีแรงงานต่างชาติและน้องสาวเจ้าของสวนเสียชีวิตรวมสามคน ผู้ใหญ่บ้านชัยงามบอกว่าตอนนี้ได้เร่งประชาสัมพันธ์ให้กับลูกบ้านในการระมัดระวังเรื่องการใช้สารเร่งดอกลำไยเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำอีกและอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเน้นย้ำร้านค้าให้คำแนะนำแก่เกษตรกรก่อนทำการซื้อขายทุกครั้งเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งครับ
ว่าถึงว่าการที่เจ้าบ้านเจ้าสวนซื้อใจน่ะมันก็บ่ได้ห้ามกันเนาะมันก็มีขายทั่วไปแต่ว่าต้องไปคุมต้องไปดูแลตอน ร้านเนาะ ทางร้านบริษัทที่ว่าจัดจำหน่ายน่ะ ต้องให้คำแนะนำกับผู้ซื้อตัวเนาะเพราะว่าสารที่เปิ่นนำมาน่ะจะเป็นสารมันมีหลายตัว ไม่ว่าจะเป็นโพแทสเซียมคลอเรตหรือว่าโซเดียมคลอเรต ไทโอยูเรีย หลายอย่างหลายสูตรที่เปิ่นใช้ผสมเนาะ บางครั้งเนี่ยชาวบ้านซื้อมาโดยบัตรถาม ก็จะอาจเกิดอุบัติเหตุอย่างนี้ได้นะฮะ
ด้านเกษตรอำเภอพร้าวระบุว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทางเกษตรอำเภอจะลงไปเน้นย้ำกำนันผู้ใหญ่บ้านและร้านค้านะครับให้ระมัดระวังในการใช้และจำหน่ายสารโพแทสเซียมคลอเรตในการใช้นะครับและใช้ให้ถูกวิธีและห้ามเก็บหรือกักตุนไว้เด็ดขาดครับหากมีความจำเป็นต้องกักตุนหรือครอบครองต้องขออนุญาตไปที่กรมการอุตสาหกรรมทหารกระทรวงกลาโหมก่อนครับ
การเก็บรักษาเนี่ยก็คือต้องเก็บรักษาอย่างถูกต้อง ต้องไปขึ้นทะเบียนกับกรมการอุตสาหกรรมทหารนะคะ ซึ่งเป็นผู้ควบคุมดูแลตรงนี้ เพราะว่ามันเป็นในเรื่องของยุทธภัณฑ์นะคะ วัตถุระเบิดเนี่ยค่ะ ก็คือว่าทางทหารเนี่ยเขาจะดูแลมาก่อน ตั้งแต่ปี หกสอง ในส่วนของเรามีหน้าที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรนะคะ ในเรื่องตรงนี้ แล้วก็แนะนำใช้ในปริมาณที่เหมาะสมเท่านั้น สิ่งสำคัญที่สุดเวลาใช้สารเนี่ยห้ามสูบบุหรี่เพราะว่ามันจะเกิดประกายไฟทำให้ระเบิดได้นะคะ อ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยอย่าเอาไปวางใกล้กับปุ๋ยยูเรีย ปุ๋ยคอกหรือถ่าน อันนี้คือสิ่งต้องห้ามห้ามเอาไว้ใกล้กัน ถ้าเกิดมันทับถมกันเนี่ยมันก็จะเกิดอันตรายขึ้นได้นะคะ จะต้องใช้อย่างระมัดระวังเพราะว่า
ด้านพันตำรวจเอกพงษ์ทัศน์เจริญปีชาพงศ์ผู้กำกับสภ.พร้าวเปิดเผยว่าเบื้องต้นตอนนี้ได้แจ้งสามข้อหาแก่เจ้าของสวนคือ หนึ่ง ข้อหามีสารเคมีอันตรายไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตตามพรบยุทธภัณฑ์ สอง ข้อหากระทำการโดยประมาททำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัสและถึงแก่ความตาย สาม ข้อหาให้ที่พักพิงและให้อาชีพแก่แรงงานต่างด้าวโดยไม่ได้รับอนุญาตหากผลจากการจากพิสูจน์หลักฐานออกมาแล้วนะครับหากพบว่ามีการกระทำผิดกฎหมายเพิ่มก็จะมีการแจ้งข้อหาเพิ่มเติมอีกครั้งครับ ครับในส่วนเรื่องของการเข้มงวดเกี่ยวกับการใช้สารดังกล่าวนะครับทางจังหวัดเชียงใหม่เองก็ได้ออกมาเน้นย้ำโดยใช้กลไกกำนันผู้ใหญ่บ้านในการออกประชาสัมพันธ์ให้กับเกษตรกรรวมถึงร้านค้าในพื้นที่ในการใช้อย่างถูกวิธีเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นแก่เกษตรกรอีกครั้งหนึ่งครับ
ขอบคุณคุณปัดค่ะ